ไปช้อปปิ้งมา โอ้โห เจ๊ไปตลาดมาเหรอคะ
มาแล้วค่ะ
โอ้โห ดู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 แม่ใช้ไปซื้อกระดาษทิชชู่
โอ้โห ไป เข้าห้องไปไหนไปเก็บสิ ไปเก็บตรงไหนลูก
นี่ปิดปิดปิดด้วย ไม่เรียบร้อยเลย
ปีดเก่งมา ก
งานบ้านไม่เรียบร้อยเลย ต้องให้จัดการทุกทีเลย
อื
นี่
ม
ไม่เรียบร้อยเลยนะทุกคน ต้องให้เอลินจัดการใช่ไหม ดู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 ไปซื้อทิชชู่มา
วางด้วยนะคะ
เออ เอา แม่บ้านทำดีๆสิคะ เดี๋ยวไม่ขึ้นเงินเดือนเลย ของกระดาษมันใหญ่กว่าตัวอีกแล้วมั้งอ่ะ งานบ้านนี้อย่าให้พร่องเชียว ต้องให้เอลินจัดการนะ ดูดูดู